วิชชาจรณสัมปันโน ผู้ถึงพร้อมด้วยความรู้และความประพฤติ โรงเรียนวังกระแสวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครพนม ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 134 หมู่ 4 บ้านวังกระแส ตำบลบ้านพึ่ง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 260 คน คณะครูและบุคลากรทั้งสิ้น 24 คน
โดยมีนายโสภณ อุดรสัน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน
ผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนวังกระแสวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม สภาพชุมชนโดยรอบเป็นสังคมชนบท อาชีพส่วนใหญ่เป็นอาชีพเกษตรกร และพบว่านักเรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มมีปัญหาส่วนใหญ่ เกิดปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวขาดการติดตาม และดูแลอย่างใกล้ชิด เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจทำให้ผู้ปกครองจำเป็นจะต้องทิ้งบุตรหลาน และปล่อยให้บุตรหลานอาศัยอยู่กับญาติ ซึ่งเป็นผู้สูงอายุ ด้วยเหตุนี้ โรงเรียนวังกระแสวิทยาคม จึงได้ดำเนินงานของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่เน้นความห่วงใย ใส่ใจ และความปลอดภัยของผู้เรียน ให้ผู้เรียนรักและเห็นคุณค่าของตนเองและผู้อื่น ด้วยความเข้าใจ ห่วงใย และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โดยมีการดำเนินงานเป็นไปตามเกณฑ์การพิจารณาโรงเรียน เพื่อรับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดังนี้ 1. การบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนวังกระแสวิทยาคม มีการกำหนดนโยบายการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยการกำหนดวิสัยทัศน์ เกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนอย่างชัดเจน มีแผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติการ มีโครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่ดีงาม โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการสถานศึกษาปลอดภัย โครงการส่งเสริมสุขภาพ โครงการพัฒนาทักษะอาชีพ กิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กิจกรรมเครือข่ายผู้ปกครอง เป็นต้น โดยโรงเรียนวังกระแสวิทยาคม มีการวิเคราะห์และจัดทำข้อมูลสารสนเทศ แต่งตั้งคณะทำงาน และจัดทำคู่มือการทำงานในทุกโครงการและกิจกรรม โดยใช้สมหวังโมเดลในการดำเนินงาน เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของโรงเรียน เช่น จัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคลให้เป็นปัจจุบัน แบบประเมินความฉลาดทางด้านอารมณ์ หรือ EQ แบบประเมินตนเอง หรือ SDQ บันทึกกิจกรรมเยี่ยมบ้าน ข้อมูลด้านสุขภาพ ข้อมูลด้านอุบัติเหตุและความเสี่ยงของนักเรียน 2. การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ โดยได้ดำเนินงานครบทั้ง 5 ขั้นตอนได้แก่ วิธีการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยให้ครูที่ปรึกษาเป็นผู้ดำเนินการและเก็บข้อมูลจากนักเรียนและผู้ปกครองตามความเป็นจริง ทั้งการคัดกรองผู้เรียน การวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล การเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกชั้นเรียนครบ 100% ทำให้ครูที่ปรึกษาทราบปัญหาความเป็นอยู่ของครอบครัวนักเรียนได้อย่างครอบคลุม ครูที่ปรึกษาคัดกรองนักเรียนตามเกณฑ์ และสามารถจำแนกผู้เรียนออกเป็น 4 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มเอาใจ หรือกลุ่มพิเศษ กลุ่มวางใจ หรือกลุ่มปกติ กลุ่มห่วงใย หรือกลุ่มเสี่ยง และกลุ่มใส่ใจ หรือกลุ่มมีปัญหา ซึ่งต้องการแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน
โรงเรียนวังกระแสวิทยาคม ได้จัดให้มีโครงการและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และส่งเสริมความสามารถพิเศษด้านต่างๆ ทำให้ผู้เรียนรู้จักคุณค่าของตนเอง มีทักษะในการดำรงชีวิต วิธีป้องกันและแก้ไขปัญหาของนักเรียน ดำเนินการโดยครูที่ปรึกษาจัดกิจกรรมแนะแนว กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ มีทักษะในการดำรงชีวิต กิจกรรมกีฬาสีภายใน กิจกรรม To be Number One เป็นต้น
วิธีการส่งต่อ ดำเนินงานโดยครูที่ปรึกษา ทั้งการส่งต่อภายในไปยังฝ่ายงานที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เช่น งานแก้ไขด้านพฤติกรรม งานแก้ไขด้านผลการเรียน งานทุนการศึกษา งานแก้ไขด้านสุขภาพ ส่วนนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ และเด็กพิเศษเรียนรวม ส่งต่อให้ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ เพื่อทำการส่งเสริมพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ในส่วนของการส่งต่อภายนอก โดยติดต่อประสานงานกับหน่วยงาน เพื่อเฝ้าระวังในเรื่องของยาเสพติด โดยความร่วมมือจาก1โรงเรียน 1ตำรวจ ผู้นำชุมชน และเครือข่ายผู้ปกครอง ปัญหาด้านสุขภาพ โดยได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านพึ่ง โรงพยาบาลนครพนม โรงพยาบาลจิตเวชนครพนมราชนครินทร์ ปัญหาด้านความปลอดภัยในท้องถนน โดยได้รับความร่วมมือจากบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัย บริษัทวิริยะประกันภัย ในการทำประกันหมู่ให้กับนักเรียน ทั้งนี้ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนร่วมกับอาสาสมัครประจำหมู่บ้าน หรืออสม.ได้ทำการตรวจวัดคัดกรองนักเรียนก่อนเข้าโรงเรียน การดำเนินการเสริมสร้างทักษะชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นเสริมทักษะความรู้ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยจัดทำแผนการเรียนรู้บูรณาการ ตำราการเรียนรู้ กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ วิชาการศึกษาเรียนรู้ และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง เป็นต้น ในส่วนของการดำเนินงานความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างเป็นรูปธรรม มีการแต่งตั้งครูผู้ดูแลอาคารสถานที่ การดูแลปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนให้มีความปลอดภัย สะอาด มีความเป็นระเบียบ มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดในพื้นที่เสี่ยง จัดให้มีผู้ที่รับผิดชอบติดตามด้านอุบัติเหตุและสุขภาพของนักเรียน จัดกิจกรรมสร้างจิตสำนึกและสร้างความตระหนักต่อสิ่งแวดล้อมให้กับนักเรียน เช่น ลงเขตพื้นที่ในตอนเช้าและก่อนกลับบ้าน มีกิจกรรมขับขี่ปลอดภัยในสถานศึกษา เป็นต้น อีกทั้งช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทางโรงเรียนได้มีการตรวจวัดไข้นักเรียนก่อนเข้าโรงเรียน มีการเพิ่มจุดล้างมือบริเวณต่างๆในโรงเรียน มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือประจำแต่ละห้องเพื่อความปลอดภัยของนักเรียน โรงเรียนวังกระแสวิทยาคม มีภาคีเครือข่ายชุมชน และสถานศึกษาเพื่อสื่อสารร่วมมือป้องกันแก้ปัญหาด้านพฤติกรรมนักเรียนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยมีครูที่ปรึกษา ติดตาม สอดส่องดูแลพฤติกรรมของนักเรียน ในกลุ่มที่มีปัญหาและกลุ่มเสี่ยง โดยให้รีบดำเนินการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในเบื้องต้น มีการเชิญผู้ปกครองมาประชุมเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา และให้ความช่วยเหลืออย่างจริงจัง การแต่งตั้งคณะกรรมการเฝ้าระวัง ป้องปรามนักเรียนที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม จัดกิจกรรมปลูกฝังความคิด ความสามัคคี ความเอื้ออาทร การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เช่น กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมสายรหัสพี่น้องวสว เป็นต้น
3. การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยของสถานศึกษา เช่น คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพึ่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านพึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม สำนักงานการศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัย มณฑลทหารบกที่ 210 ค่ายพระยอดเมืองขวาง โรงพยาบาลนครพนม โรงพยาบาลจิตเวชนครพนมราชนครินทร์ อาสาสมัครประจำหมู่บ้าน ตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม เป็นต้น คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครอง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในท้องถิ่น ส่งมาเป็นคณะกรรมการ มีการประชุมปรึกษา ให้ข้อเสนอแนะ และให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ เป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับชุมชนได้เป็นอย่างดี คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีส่วนร่วมในการดำเนินนโยบาย ให้ความเห็นชอบ ในการสนับสนุนการดำเนินงาน คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ในการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ และติดตามพฤติกรรมของนักเรียน คณะศิษย์เก่าให้การสนับสนุนทุนการศึกษา อุปกรณ์กีฬา โรงพยาบาลนครพนม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านพึ่ง ให้ความรู้ด้านสุขอนามัยแก่นักเรียน และให้การช่วยเหลือนักเรียนในกลุ่มที่มีปัญหา เครือข่ายมณฑลทหารบกที่ 210 ค่ายพระยอดเมืองขวาง และมณฑลทหารบกที่ 32 ค่ายสุรศักดิ์มนตรี ให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติด และอบรมระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ รู้รักสามัคคีให้กับนักเรียน เครือข่ายพระธรรมทูต จัดอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน เป็นต้น
4. การส่งเสริม สนับสนุน นิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยครูทุกคนได้รับการพัฒนาเรื่องระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เช่น การเข้าอบรมสัมมนา ศึกษาดูงานจากโรงเรียนต้นแบบด้านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การศึกษาคู่มือเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยนำความรู้มาขยายผล และเพิ่มทักษะในการดูแลนักเรียน มีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมที่นักเรียนดำเนินการ เพื่อเป็นการดูแลอย่างใกล้ชิด การนิเทศติดตาม ส่งเสริม สนับสนุน และให้กำลังใจแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การนิเทศติดตามความก้าวหน้า ผลการนิเทศไปพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง และการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่รับผิดชอบ จงบังเกิดผลดี มีวิธีการและการใช้เครื่องมือประเมินผลที่เหมาะสม การประเมินผลเป็นระยะ สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของงาน นำผลของการรายงานมาประเมิน เพื่อพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เกิดประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง 5. ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา ได้ส่งผลดีต่อนักเรียน ช่วยให้นักเรียนที่ออกกลางคัน นักเรียนที่ไม่จบหลักสูตรมีจำนวนลดลง และนักเรียนที่ได้รับการส่งเสริม มีพัฒนาการตามศักยภาพประสบผลสำเร็จ นักเรียนมีผลงานเป็นที่ยอมรับในระดับต่างๆ ทั้งในระดับเขตพื้นที่ จังหวัด และระดับภาค เช่น รางวัลระดับเหรียญทองจากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวนหลายรายการ ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2563 เป็นปีที่ 5 ติดต่อกันจากกระทรวงแรงงาน เป็นโรงเรียนรอบรู้เพศวิถีศึกษา การดำเนินการป้องกันและแก้ปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นปี 2563 รางวัลโล่เชิดชูเกียรติระดับยอดเยี่ยม ได้ผ่านการเข้าชิงชนะเลิศระดับภูมิภาค ประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในการประกวดแผนงานรณรงค์ใส่หมวกกันน็อก หรือโรงเรียนหัวแข็ง โครงการสังคมหัวแข็งปีที่ 5 ปีการศึกษา 2562 นำเสนอผลงานการดำเนินโครงการเพื่อความปลอดภัยทางถนนระดับดีเด่น ระดับจังหวัด ประจำปี 2562 ผ่านการประเมินรับรองเป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร 2 ปีซ้อน จากกรมอนามัย ศูนย์อนามัยที่ 8 อุดรธานี ประจำปี 2562 ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี 2563 ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก